โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม PeaKer Gamer นะครับก็วันนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการไปโลกใหม่นะครับผมหรือว่า New World นั่นเองนะครับก็คือโลกที่สองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเลเวลอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบหกแล้วนะครับผมก็จะเจ็ดร้อยแล้วนะครับก็การที่จะไป New World นะครับผมก็ต้องเวลเจ็ดร้อยก่อนนะครับผมก็เดี๋ยววิธีการจะไปยังไงนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปสอนวิธีนะผมก็เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มเก็บเลเวลก่อนนะผมก็ตอนนี้นะผมยังเวลไม่ถึงเจ็ดร้อยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันก่อนแล้วกัน มาละจู้ มาแล้วก็ฟาร์มไปตัวนี้เลยนะครับเก้าตัวนะครับผม ก็ฟันฟันไป ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมสอนทำดาบดาบแช้งไปนะผมก็คลิปนี้ก็มาต่อด้วยการไป New World เลยนะครับผมก็เวลผมก็จะเจ็ดร้อยพอดีนะ ก็รวบทำคลิปเลยแล้วกันนะผมเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับวิธีการไปนะ โอเค ก็ถึงตอนนี้แล้วนะผมใครยังไม่ได้กดไลค์นะผมฝากกดไลค์ด้วยนะผมแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับผมเวลาผมลงคลิปปุ๊บนะผมจะได้แจ้งเตือนปั๊บเลยนะครับ โอเค ตอนนี้แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนเลยนะผมก่อนที่มันจะเลเวลเจ็ด เจ็ดร้อยนะผม โอเค อีกสามเวลครับคุณผู้ชม ตีต่อครับตีต่อ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงความจริงแล้วครับผม ก็ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมก็ตอนนี้ก็อาจจะยังมีบางอันที่ยังไม่เป็นนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะมีหลายๆอย่างเลยนะที่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะ เอามาทำให้ดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะก็น่าจะเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลยังน้อยอยู่นะ ฟันไปครับฟันไป ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยอีกสองเวลครับผม ตีต่อครับตีต่อใกล้ถึงความจริงแล้วทุกคน ผมจะได้ไป New World กับเขาสักทีนะ คือผมมาเล่นทีหลังนะครับผมเวลผมก็เลยช้ามากๆเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังปั่นเลเวลอยู่นะครับผม ก็นั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับกว่าจะมาเลเวลนี้นะ ตีเข้าไปตีเข้าไป เบ้ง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  โอเคหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วทุกคนขาดอีกเลเวลเดียวนะ ผมว่าฟาร์มชุดนี้เสร็จก็น่าจะโอเคแล้วปะ มาครับเวลสุดท้ายแล้วครับผม ฟาร์มชุดนี้ผมก็ว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ เวลเจ็ดร้อย โอเค เราจะได้รีบๆไปเลยนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะรอผมสอนไม่ไหวเอานะ โอเคเหลืออีกตัวเดียว อยู่ไหนอะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอยู่นี่ ปาบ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 เรียบร้อยโอเคครับผมก็ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการไป New World กันเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมก็การที่จะไป New World นะครับผม quest แรกเลยนะที่เราต้องไปทำก็คือเราจะต้องไปที่คุก Impel Down นะครับผมก็น่าจะเป็นตรงนู้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยละกันนะครับผม ซื้อเรือมาแล้วจ้าเรืออุ้ยตกน้ำโอเค แล้วก็นั่งเรือไปนะจะได้ไปถึงเร็วๆนะโอเค let's go เออเลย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 โอเคครับคุณผู้ชมพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็มาคุยกับตัว ไอ้มิสใช่ปะผมอ่านถูกปะนั่นแหละครับตัวทางซ้ายมือนะผมที่ใส่ชุดทหารสีเขียวนะครับผมก็กดคุยกับมันเลยนะครับ โอเคพอคุยกับมันเสร็จแล้วนะผมเราก็จะได้กุญแจมานะครับผมก็จะเป็นกุญแจอย่างนี้เลยนะครับสีทองทองครับผมก็ ภารกิจต่อไปนะผมคือเราต้องไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเกาะน้ำแข็งกันเลยไปเลย โอเคเรามาถึงกันแล้วนะครับผมเกาะน้ำแข็งโอเค แล้วก็เข้าไปที่ถ้ำเดิมเลยนะครับผมที่เราเคยมาในคลิปที่แล้วนะครับผม โอเคแล้วก็เอากุญแจมาไขโอเคนะผมแล้วก็จะมาสู้กับพลเรือเอกนะครับผมน่าจะเป็นคุซันนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเค เดี๋ยวเราก็เปิดเปิดร่างก๊อตแล้วก่อนเปิดร่างก๊อตโอเค หาคลิปสังเกตนะผมเพิ่งได้มาคลิปที่แล้วเลยนะครับผมก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์โอเคแล้วก็ฟันมันเลย โอ้โหมันโหดอยู่นะเนี่ยมันอึดจังอะ แต่มันก็ไม่ขนาดมือผมเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าผมอะโหดเกินนะครับผมผมมี buff ดาบโยรูนะครับผมแล้วก็มี buff ผลพระนะครับอุ้ยอุ้ยผมโดนจับ ผมโดนจับนี่โอเคเรียบร้อย กดคุยไปเลยครับผมกดคุยไป โอเคคุยไปเรื่อยๆครับผมโอเคพอเราคุยกับมันเสร็จนะครับผมเราก็ต้องกลับไปที่เดิมนะผมที่เดิมคือที่ไหนก็คือที่เมื่อกี้ครับที่เราคุยกันมานะผมก็คือคุก Impel Down นะครับผมแล้วก็กลับไปที่คุก Impel Down นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุก Impel Down กันก่อนนะครับอยู่ตรงนู่นเลยนะครับผมโอเค โอเค แล้วกลับมาถึงคุก Impel Down เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาคุยกับตัวเดิมเลยครับผมไอชุดทหารเนี่ยนะครับแล้วก็คุยกับมันไป คุยไปเลยโอเคพอคุยเสร็จแล้วนะผมให้เราไปที่เกาะกลางนะครับผมเกาะตรงกลางเลยนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะกลางกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะกลางแล้วนะครับผมก็ซึ่งตัวที่เราจะไปคุยนะครับผมมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ โอเคอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ครับผมไอตัวนี้นะครับผมที่มันใส่ชุดดำๆเนี่ยนะครับโอเคแล้วก็คุยกับมันเลยนะครับคุยคุยไปเลยกด yes ไปเลยครับ โอเค ไปโลกใหม่กันครับ New World โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะวาร์ปไป New World นะครับผม แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ โอ้โหซาวมาเลยครับ โอ้โห ดูดิ เกาะอย่างสวยอะทุกคน กดเกิดไปเลย โอ้โห เรามาอยู่ที่ New World เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โคตรเท่เลยท่านผู้ชม โอ้โห ก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับผม ใครที่ยังไม่รู้วิธีการมา New World นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ก็ใครที่ดูแล้วนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ